นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้อริยสัจธรรม ได้ด้วยพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน <coughs> ก็เป็นปกติในช่วงวันพระก็จะเป็น8 ค่ำ 15 ค่ำ ทั้งข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรม ก็จะมีการกล่าวธรรม เป็นประจำ แต่อาจจะไม่ทุกวัน เพราะว่า บางทีก็มีกิจ ที่ญาติโยมนิมนต์ไปธุระ ข้างนอก เป็นการไปรับทานบ้าง ไปสวดพระปริตรไปแสดงธรรมบ้าง ตามสมควรแก่เวลาแล้วก็โอกาส ว่าในช่วงพรรษาพระจะไปไหน มาไหนก็ต้องคำนึง ถึงการอยู่จำพรรษาด้วย เวลาที่โยมนิมนต์ก็ต้องมีการผูกใจ ว่าจะไปด้วยกิจ รับทานจะไปด้วยกิจ แสดงธรรมหรือว่าจะไปด้วยกิจในการเยี่ยม บุคคลผู้ป่วยที่เป็นเครือญาติรู้ข่าว แม้ไม่ต้องนิมนต์มาก็ไปเยี่ยมได้ แต่ก็มีจำกัดนะสำหรับญาติก็เป็น บุพการี ก็คือบุคคลที่เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าป่วยไข้ไม่สบาย รู้ข่าวก็ ไปด้วยกิจสัตหะได้ไปแสดงธรรมไปให้ศีล ไปให้อารมณ์กรรมฐานอันนี้ก็เป็นกิจที่ กุลบุตรหรือว่าพระภิกษุที่เป็นลูกชายพึง กระทำพระพุทธเจ้าก็อนุญาต พิเศษ หรืออุปัชฌาย์อาจารย์ที่ป่วยไข้ไม่สบายก็สามารถที่จะไป ช่วยเหลือเกื้อกูล บิณฑบาตบ้างไปหายาบ้างอุปถาก ซักจีวร บำรุงดูแลตามสมควรนะ ก็แสดงว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ รู้ เกี่ยวกับเรื่องของ ในส่วนของการตอบแทน อุปการีแล้วก็รู้ยิ่งกว่าบุคคลอื่นนะไม่ใช่รู้ธรรมดาด้วยนะรู้คุณ แต่คนในยุคปัจจุบันวันนี้เนี่ยก็จะมีความคิดที่ตรงกันข้าม บอกว่าพ่อแม่ไม่ได้มีคุณ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ ไม่ถูกต้อง ถามว่าไม่มีคุณเนี่ยแล้วท่านจะเลี้ยงเราเพื่อประโยชน์อะไรไม่ได้หวัง การตอบแทนของเราว่าโตแล้วเนี่ย ให้ช่วยดูแลอย่างโน้นอย่างนี้ หวังที่จะคือ คล้ายๆกับว่า นะต้องการสิ่งตอบแทนที่ยิ่งใหญ่มโหฬารไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านก็หวังแค่ให้ดูแลบ้างอะไรบ้างนะเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ถึงอย่างไรท่านก็ นะเป็นผู้มีคุณถึงแม้เขาจะพูดอย่างนั้นก็จริงนะแต่คำพูดอย่างนี้ไม่ตรงต่อความเป็นจริงของ สัจธรรมแต่ว่าเขาไม่มีคุณจริงเขาออกมาแล้วก็ไปปล่อยตากแดดไว้ ไม่กี่ชั่วโมงหรอกตาย ไม่เลี้ยงดูก็ตายนั่นแหละ แต่ลืมคิดไปว่า ตัวเองก็ได้การเจริญเติบโตได้การศึกษาได้รับความรู้ความเข้าใจ จากบุคคลทั้งสองท่านนี้ก็กลับไปพูดในลักษณะแบบนี้ขนาดผู้ยิ่งใหญ่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ด้วยพระองค์เองก็ยังไม่มีคำพูดอย่างนี้นะ ไม่มีคำพูดอย่างนี้แล้วก็พูดถึง ประวัติของพระองค์เองในการบำเพ็ญบารมีไม่ว่าจะเป็นสุวรรณสามก็ดีเป็นพญาช้างนะที่เลี้ยงพ่อแม่ตาบอดหรือพญาลิงพญาวานร นะที่ยอมสละชีวิตตัวเองเพื่อบุคคลผู้ เป็นพ่อเป็นแม่ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานพระองค์ก็ทำมา แล้วในชาติสุดท้ายอีกก็ยังเป็นการตอบแทนคุณที่สูงสุดทำมารดาผู้ยังมีกิเลสอยู่ ผู้เป็นปุถุชนอยู่ให้ก้าวสู่ความเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันโดยการไปแสดง พระอภิธรรม7คัมภีร์ เป็นคัมภีร์ใหญ่ด้วยนะ ที่สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์จนพุทธมารดาได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แม้พุทธบิดาเองก่อนที่จะสวรรคตพระองค์ก็ไปโปรด แสดงธรรมจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเพศของคฤหัสถ์นะ ก่อนที่จะ ปรินิพพานเห็นไหมอันนี้คือบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ท่านก็มี ความเป็นกตัญญูอย่างยิ่งไม่มีใครเสมอเหมือนหรอก แต่ว่าทุกวันนี้คนทั้งหลายก็จะคิดแย้ง กับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครก็ตามที่มีความคิดแย้งกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลนั้นถือว่าดำเนินทางผิดปฏิปทาข้อปฏิบัติผิด เพราะสิ่งที่พระองค์เองประพฤติปฏิบัติ แล้วก็สิ่งที่พระองค์เองแสดงเนี่ย ล้วนแต่เป็น ความจริงที่มีอยู่โดยปกติอยู่แล้วโดยธรรมชาติพระองค์ไม่ได้บัญญัติ อะไรพิเศษขึ้นมาจากความเป็นปกตินะพ่อแม่มีคุณจริงพระองค์ก็ตรัสว่ามีคุณจริงนั่นแหละ นะ เป็นในลักษณะแบบนี้ นะฉะนั้นในวันนี้ก็จะนำพระสูตรที่ปรากฏอยู่ในอังคุตตนิกายทุกกานิบาต นะไม่ได้มีชื่อสูตรนะเป็นหัวข้อธรรมที่เราแสดง คู่กัน ทุกกะก็แปลว่าหมวดสอง ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ เรากล่าวกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตว่าเป็นกิจไม่ควรทำโดยส่วนเดียว ไม่มีช่องว่างเลยว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ คำว่าส่วนเดียวก็คือ เด็ดขาดไปเลยว่า ไม่พึงกระทำโดยส่วนเดียวกายทุจริต ก็จะเป็นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอันนี้เรียกว่ากายทุจริตวจีทุจริตก็พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดปดเนี่ยก็ยังพอที่จะแหมระวังได้นะ พูดส่อเสียดก็ยังพอระวังได้พูดคำหยาบ นี่ก็จะยากนิดหนึ่งพูดเพ้อเจ้ออันนี้ก็ ระวังยากนิดหนึ่งเพราะว่าคำเพ้อเจ้อนี่คือคำที่ไม่เป็นประโยชน์นะไร้สาระไม่ได้เป็นประโยชน์แก่ปัญญา ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่กุศลแต่เป็นประโยชน์แก่อะไรแก่โลภะบ้างแก่โทสะบ้างแก่โมหะบ้าง อันนี้คือเรียกว่าคำเพ้อเจ้อ นี่จะระวังยากนะวจีทุจริต ส่วนมโนทุจริต ก็อภิชาเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นพยาบาทปองร้ายผู้อื่นแล้วก็มิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดนะทุกวันนี้ก็เยอะนะมิจฉาทิฏฐิเนี่ยความเห็นผิดนะเกี่ยวเรื่องของการตายแล้วศูนย์ หรือว่ามีผู้บันดาลนะสร้างนู่นสร้างนี่แม้แต่ ไปเข้าใจว่าพ่อแม่ไม่มีคุณจริงเนี่ยก็เกิดจากความเห็นผิดเกิดจากความเข้าใจผิดเหมือนกัน เพราะไม่ตรงต่อความเป็นจริง พระองค์ตรัสว่าเป็นกิจที่ไม่ ควรกระทำโดยส่วนเดียว ท่านพระอานนท์ก็ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นกิจที่ไม่ควรทำโดยส่วนเดียวโทษอะไร อันผู้นั้นพึงหวังได้ นี่พระอานนท์ผู้มีปัญญาอยู่แล้ว ที่พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้กระทำโดยส่วนเดียวเนี่ย ก็แสดงว่าสิ่งนั้นต้องมีโทษ พระองค์จึงห้าม ถ้าสิ่งใดก็ตามที่ไม่มีโทษเป็นไปเพื่อประโยชน์โดยส่วนเดียวในพระองค์จะ ไม่ห้ามจะสรรเสริญเลย อย่างเช่นปัญญาเป็นสิ่งที่พึงเจริญสติเป็นสิ่งที่พึงเจริญ การปรารภความเพียรเป็นสิ่งที่ควรเจริญทำให้มีขึ้น แต่ ทุจริตทั้งสามเนี่ยเป็นสิ่งที่พึง ไม่พึงกระทำโดยส่วนเดียวก็แสดงว่าสิ่งนั้นต้อง เป็นโทษเป็นภัยกับบุคคลผู้กระทำพระอานนท์ก็เลยตั้งคำถาม โทษอะไร ที่เขาจะพึงได้เพราะการกระทำ ทุจริตทั้งสามนี้ พระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนอานนท์เมื่อบุคคลทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตที่เรากล่าวว่าเป็นกิจที่ไม่ควรทำโดยส่วนเดียวโทษอย่างนี้อันบุคคลนั้นพึงหวังได้คือ 1. แม้ตนก็ติเตียนตนเองได้อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ถ้ากระทำไปแล้วเนี่ย ตอนกระทำกิเลสมันมีกำลังไง ไม่ทัน กิเลสพอไม่ทันกิเลสทำไปแล้วมาระลึกนึกถึงย้อนหลังไม่น่าทำเลยการกระทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรอันนี้ก็เรียกว่าติเตียนตนเองนะ แต่กุศลไม่เป็นอย่างนั้น นะเวลาทำไปแล้วเนี่ยจะคิดไม่น่าเลยนะแต่อาจจะมีบ้างบางคนที่ทำไปแล้ว เสียดาย วันนั้นโอ้พระพูดดีไปหน่อยเลยหลงคารมพระ ตั้งใจว่าถวายสัก10,000เลยเพิ่มเป็น100,000ไปเลยอย่างนี้นะอันนี้เกิดด้วยอำนาจของความตระหนี่นึกเสียดายในภายหลังก็มีในลักษณะแบบนี้จนมีคนบางคนที่เขา นะไม่อยากให้ภรรยาไปร่วมงานเททองหรือว่าเทยอดฉัตรอะไรต่างๆแล้วให้ใส่ทองไปเยอะๆเขากลัวว่าตอนที่ศรัทธามันเกิดขึ้นน่ะ แหวนก็จะไปในเบ้าหลอมหมด <laughs> ทองก็จะไปในเบ้าหลอมหมดมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะเขามีความตระหนี่ถามว่าเป็นประโยชน์เกื้อกูลไหมเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ชีวิตนะชื่อว่าเป็นการฝังขุมทรัพย์ ไว้ในพระศาสนาแล้วทรัพย์เนี้ยไม่สาธารณะแก่ใครทั้งหมดนะ เมื่อทำไปแล้วเนี่ยไฟก็ไม่ได้พระราชาก็ยึดไม่ได้โจรก็ ปล้นเอาไปไม่ได้ใครจะมา ฉ้อโกงหมดสิทธิ์โยม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่าแน่ๆนี่นะ เขาหมดสิทธิ์ที่จะเอานะถ้าแบบนี้แต่ถ้ามีนะ มีโอกาสล่าสุดอาจารย์สมบูรณ์เล่าไปโดนไป47ล้าน โอ้โหโยมนะ47ล้านเป็น100 ล้านก็มีนะ รู้จัก ที่โยมปฏิบัติธรรมที่วัดเขานะ มีเงินอยู่เท่าไหร่50 กว่าล้านนะ เกือบหมดไอ้5 ล้านเนี่ยที่มันเหลือด้วยบุญนะ เพราะว่าธนาคารมัน คล้ายๆกับมันไม่สามารถจะโอนได้มันมีปัญหาเรื่องการโอนการอะไรต่างๆเจ้าของธนาคารเขาก็ เอะใจเอ๊ะมันเป็นยังไงถามมันเป็นความลับ <laughs> พอเขาบอกว่าไม่ให้บอกใครไง ไม่ให้บอกใครมันเป็นความลับ แต่ก็รักษาใจไว้ได้ รักษาใจไว้ได้เป็นคนประพฤติปฏิบัติธรรมมันก็เป็นวิบากกรรมนั่นแหละแต่ถ้าหากว่าเราทำบุญไปแล้วนะหมดสิทธิ์มันเป็นของเราแบบสมบูรณ์แบบเลย สมบูรณ์แบบว่าเราจะอยู่ในที่ใดก็ตาม ก็จะอำนวยประโยชน์เกื้อกูลให้ได้รับความสุขทางทวารทั้ง6ด้วย แล้วก็ นำปฏิสนธิในภพภูมิที่ดีด้วย อันนี้คือความพิเศษของบุญถ้าหากว่าบุญไม่ได้มีความพิเศษอย่างนี้พระพุทธเจ้าจะไม่สรรเสริญเกี่ยวกับเรื่องของบุญเลย นะบุญเป็นชื่อของความสุขแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำให้เต็มให้บริบูรณ์ไม่มีก็ทำให้มีขึ้นมีแล้วก็พอกพูนยิ่งขึ้นไป จน เป็นปัจจัยแก่การบรรลุถึง โลกุตตรธรรมนั่นแหละ อรหันตมรรคเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อนั้นก็หยุดทำกัน ถ้าอรหันตมรรคไม่เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ โยมต้นนะอย่าพึงหยุดทำว่าโอ้ทำมาเยอะแล้วนะผมเนี่ยนับไม่ถ้วนแล้วยังนับถ้วนอยู่ เพราะมันยังไม่บริบูรณ์นะ อรหันตมรรคเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็หยุดทำถึงทำไปแล้วก็ไม่เป็นบุญอยู่ดีนั่นแหละก็เป็นสักแต่ว่ากิริยาการกระทำไป ไม่ถึงความเป็นบุญเป็นบาป อันนี้คือ วจีทุจริตกายทุจริตมโนทุจริตที่ ไม่พึงกระทำเพราะว่าอะไรมีโทษอยู่5ประการ 1. ตนเองก็ติเตียนตนเองได้ 2. ผู้รู้ใคร่ควรแล้วก็ย่อมติเตียนได้คนที่มีปัญญาเป็นบัณฑิตเนี่ยเขาก็ติเตียน ไม่ได้สรรเสริญนะโยมนะถ้าว่าใครสรรเสริญทุจริตนะ คนนั้นไม่ใช่บัณฑิตเป็นคนพาล คนพวกนี้จะเป็นประมาณ ไม่ได้ถ้าเขาสรรเสริญบาปโอ้ทำไมวันนี้ดื่มเก่งจังนะคอทองแดงไม่ยอมเมาเลยไอ้อย่างนี้อย่าไปเอาไปประมาณเอาใหญ่เลยทีนี้นะ เนี่ยหรือว่าทำไมไปหาปลาวันนี้ทำไมได้เยอะจังไปหาที่ไหนอะไรยังเก่งเขาหาไม่ได้แต่คนนี้หาได้ อย่างนี้ ก็ยกย่องสรรเสริญกันแม้แต่เป็นบุคคลที่เป็น เครือญาติของเราสรรเสริญยกย่องบาปอกุศลเนี่ยก็ ถือว่าท่านไม่ได้ถือเอาเป็นสาระเป็นประมาณนะอันนี้ผู้รู้ใคร่ควรก็สามารถที่จะติเตียนได้ 3 กิตติศัพท์อันชั่วย่อม กระจายไป นะชื่อเสียงอันไม่ดีนะก็จะฟุ้งกระจายไปทั้งทวนลมแล้วก็ตามลมนะทั้งความชั่วความดีเหมือนกันหมดตรงนี้แหละ นะก็คือชื่อเสียงมันจะไปทั้งทวนลมแล้วก็ตามลมแต่กลิ่นเหม็นนะมันก็ไปแค่ทวนลมนั่นแหละมันก็สร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับคนที่อยู่ใต้ลมคนที่อยู่เหนือลมก็ ไม่ได้รับประโยชน์อะไรกับกลิ่นอันนั้นแต่ความชั่วเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนใครอยู่ใต้ลมก็เดือดร้อนอยู่เหนือลมก็เดือดร้อนเหมือนกันนะถ้าคนชั่ว ไปอยู่ในกลุ่มชนอันนั้นน่ะ มันเดือดร้อนหมดนั่นแหละถ้าว่าโดยเฉพาะคนชั่วถ้ามีอำนาจเมื่อไหร่นะโยมนะบ้านก็พินาศหมดแหละ นะลูกระเบิดลงตูมตามตูมตามนะ มันเป็นอย่างนั้นหมดเลย แล้วได้ประโยชน์อะไรไหม ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยชีวิตไม่ต้องไปเข่นฆ่ามันก็แตกดับก็ไปตามสภาพของมันอยู่แล้วไปทำเพื่อประโยชน์อะไรก็แบ่งกันอยู่ โลกก็ ใหญ่โตมโหฬารแต่คนไม่มีปัญญามันก็จะแข่งแย่งในสิ่งที่ไม่มีใครสามารถที่จะครอบครองได้ ครอบครองไม่ได้หรอก เราก็ดูประวัติศาสตร์การทำสงครามกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะมีใครได้ไหม พระเจ้าอโศกได้ไหมล่ะแผ่นดินนะ ก็ไม่ได้ ก็ครอบครองกันไปพระเจ้าชาติศัตรู ลงทุน ปลงพระชน พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดาคนที่ได้รับคืออะไรนรกอ่ะอเวจีด้วยนะได้รับและแผ่นดินก็อยู่อย่างนั้นแหละ ทุกวันนี้ก็เป็นเมืองร้างด้วยนะ ก็เป็นที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะของคนแขกไง ก็แค่นั้นแหละไปแย่งตรงนั้นกันนะแล้วมันจะได้อะไรล่ะมันไม่ได้หรอก เพราะอะไรมันจึงไม่ได้เพราะไอ้ตัวเราเองมันก็มีไตรลักษณ์อยู่ นะคือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ไอ้สิ่งที่ไปแข่งแย่งชิงกันมันก็มีความไม่เที่ยงเป็น ทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์เป็นอนัตตามีความไม่เที่ยงมีความแปรปรวนแล้วก็ไปหาไอ้สิ่งที่มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามาครอบครองแล้วมันจะครอบครองกันได้อย่างไร มันครอบครองกันไม่ได้หรอกมันเป็นความ เหิมเกริม ของความรู้สึกที่ อยากจะยึดอยากจะครอบครองของกิเลสเท่านั้นเองนะก็เลยถูกกิเลสมันหลอก นะมันหลอกแต่เวลาทำอ่ะ ไอ้สิ่งที่ทำไปเนี่ย มันไม่ทำไปแล้วก็จบไปนะไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์อะไรต่างๆพวกเนี้ย ทำแล้วมันไม่จบไปนะถึงมันจะดับไปก็จริงแต่ว่ามันจะอำนวยความทุกข์ให้เกิดขึ้นใน ภายภาคหน้าตามสมควรแก่เวลาแล้วก็โอกาส อันนี้คือกิตติศัพท์อันชั่วก็ย่อมกระจรไป 4 เป็นคนหลงทำกาละ นะเขาเรียกหลงตายคือตายด้วยจิตที่เป็นอกุศลเนี่ยเขาเรียกว่าหลงตายทั้งหมดนะ หลงตายแล้วไปไหนล่ะ อบายภูมิสี่ ต้อนรับเรียกว่าคนหลงตายคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะก่อนตายก่อนที่จะดับจิตอันนี้เขาเรียกว่าหลงตายถ้ากุศลเกิดขึ้นเขาเรียกว่าคนไม่หลงตาย ทำไมถึงเรียกว่าหลงตายล่ะ เพราะโลภะโทสะโมหะมันมีอวิชชาคือ โลภะโทสะ หรือว่าอกุศลทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นก่อนตายมีอวิชชาเป็นมูล ชี้ไปที่โมหะเลยเพราะโมหะมีลักษณะที่หลง ก็เรียกว่าเป็นคน หลงตาย เมื่อหลงตายทุกขติก็เป็นอันหวังเป็นเรื่องปกติเพราะจิตในขณะนั้นเศร้าหมอง ความเศร้าหมองอย่างนั้นน่ะที่จะนำไปสู่ สุคติมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็จะนำไปสู่ ทุคติ อันนี้ข้อที่4ข้อ5เมื่อแต่กายตายไปย่อมถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนะก็คืออบายภูมิทั้ง4นี่แหละ นี่คือ โทษ ที่จะพึงหวังได้เพราะการกระทำกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็ มโนทุจริต ก็หวังได้เพราะพวกนี้เป็นอกุศลกรรมทั้งหมดเมื่อเป็นอกุศลกรรม วิบากยังไงก็ต้องเป็นของอกุศลกรรมอยู่แล้วโดยปกติทำอกุศลกรรมแล้ววิบากจะเป็นผลของแล้ววิบากที่เป็นสุขจะเป็นผลของอกุศลกรรมฐานะนี้ เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ ดูก่อนอานนท์ เมื่อบุคคลทำกาย ทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตที่เรากล่าวว่าเป็นกิจที่ไม่ควรทำโดยส่วนเดียว โทษอย่างนี้อันผู้นั้นพึงหวังได้ดูก่อนอานนท์เรากล่าวกาย สุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตว่าเป็นกิจที่ทำโดยส่วนเดียว ในพระองค์ก็ตัดในยะตรงกันข้ามกันนะพูดในสิ่งที่ไม่ควรทำก่อน แล้วก็ภายหลังก็มาพูดถึงกิจที่ พึงกระทำ พระนนท์ก็ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อบุคคลทำกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเป็นกิจที่ควรทำโดยส่วนเดียวอานิสงส์อะไรอันผู้นั้นพึงหวังได้ อานิสงส์แปลว่าสิ่งที่มันหลั่งไหลออกมาจากเหตุคือการกระทำเรียกว่าอานิสงส์ส่วนมากคนจะถามหานะ ถวาย ประทีปมีอานิสงส์อะไรบูชาธงมีอานิสงส์อะไรติดอุณโลมมีอานิสงส์อะไร แต่อานิสงส์เนี่ยใช้ได้สองส่วน ส่วนอะไร ส่วนที่เป็นบาปแล้วก็ส่วนที่ เป็นบุญ แต่ไม่เคยมีใครถามอานิสงส์ของบาปนะเวลาทำฆ่าสัตว์จะได้อานิสงส์อะไรจ้า ฟันธงไปเลยว่าอบายสี่ นะอายุสั้น เป็นคนขี้โลภเกิดมาแล้วก็พิการถูกเบียดเบียนถูกฆ่า อะไรก็ว่ากันไปอันนี้คืออานิสงส์ของมัน ลักทรัพย์ล่ะมันก็มีอานิสงส์ของมันอยู่แล้วอบายภูมิสี่นั่นแหละแต่เกิดมาก็ถึงมีทรัพย์ก็ไม่สามารถจะรักษาได้แล้วก็โจรปล้นถูกโกงถูกไฟไหม้น้ำท่วมก็จะชิบหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ของการลักทรัพย์นะประพฤติผิดในกามล่ะ ก็มีอานิสงส์นะครอบครัวแตกแยกกันมาอานิสงส์อย่างเบาที่สุดก็เป็นกระเทย มีความบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องภาวะเพศอะไรต่างๆนี่ก็เป็นอานิสงส์ของเขา เขาก็มีของเขาอยู่นะ แต่ไม่ค่อยมีใครถามหาอานิสงส์ของบาป ถามหาแต่อานิสงส์ของบุญก็เพราะคิดว่าบุญเนี่ย มันให้อานิสงส์ที่ดีปรารถนาแต่บาปก็มีอานิสงส์เหมือนกันนะ ดูก่อนอานนท์เมื่อบุคคลทำกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตที่เรากล่าวว่าเป็นกิจที่ควรทำโดยส่วนเดียว อานิสงส์อย่างนี้อันผู้นั้นพึงหวังได้คือแม้ตนก็ติเตียนตนเองไม่ได้ เมื่อทำบุญเนี่ยอย่างเช่นรักษาศีล เป็นไงเลยนึกถึงก็มีแต่ความภูมิใจมีแต่ความอิจฉาว่าศีลเราบริสุทธิ์ไม่ด่างไม่พ้อย ก็ไม่สามารถที่จะตำหนิติเตียนตัวเองได้ว่าไม่น่าทำเลย ติเตียนไม่ได้ สองผู้รู้ใคร่ควรแล้วก็สรรเสริญ ยกย่อง สามกิตติศัพท์อันดีย่อม กระจายไปทั้งทวนลมแล้วก็ตามลม สี่ไม่เป็นคนหลงทำกาละ ก็คือในขณะที่ ใกล้จะตายเนี่ยกุศลจิตก็จะเป็นไป เป็นอย่างนี้ไม่หลงกาละห้าเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนอานนท์เมื่อบุคคลทำกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตที่เรากล่าวว่าเป็นกิจที่ควรทำโดยส่วนเดียวอานิสงส์อย่างนี้อันผู้นั้นพึง หวังได้ที่องค์ตรัสให้ ละกายทุจริต3แล้วก็เจริญกายสุจริตกายสุจริต3เนี่ยก็เพราะว่ามันมี ความแตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องของ อานิสงส์เพราะเหตุแตกต่างกัน ผลก็มีความแตกต่างกันด้วยนะความชั่วความไม่ดีทั้งหมดให้ผลเป็นความทุกข์โดยส่วนเดียวความดีนะที่เป็นสุจริตทั้งหมดก็ให้ผลเป็นความสุขโดย ส่วนเดียวนะฉะนั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมนะเจริญกุศลนะซึ่งก็เป็นในส่วนของ กายสุจริต วจีสุจริตแล้วก็มโนสุจริตสิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะอำนวยความสุขให้กับตัวเราเอง ทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้านอกจากนั้นก็จะเป็นปัจจัยในการที่จะพ้นไปจากทุกข์ในวัฏสงสารด้วยก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยเราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญงอกงามในพระพุทธศาสนาทางว่าบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายบริบูรณ์แล้วก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสา